มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับ V6 ของเรานะคะ เครื่องยนต์ทำงานนะคะ 250 ม้า พูดง่ายๆเลยนะคะ เวลาพี่ขับแบบนานๆนะคะ พี่จะไม่เหนื่อยเลยนะคะ แล้วก็ขับแบบ 200 แบบยาวๆเลยนะคะ แรงบิดหมายความว่าเวลามีคนจะแซงนะคะ แซงพี่หรือแบบพี่ต้องการแซงในระยะกระชั้นชิดนะคะทำให้แซงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัว V6 ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะสุดยอดเลยนะคะรองจาก Raptor เลยที่นี่แรงที่สุดเลยค่ะ ทุกคนนะคะวันนี้ค่ะนุ้ยจะพามาดู V6 ค่ะในเพจเจ้าหญิง Everest นะคะคันนี้เลยนะคะเป็นกระบะ Wildtrak V6 ค่ะ ทุกคนอยากให้มาสัมผัสมากๆเลยนะคะสำหรับ 250 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 600 นะคะ ซึ่งแรงมากทีเดียวค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคันนี้เขาแต่งอะไรบ้างนะคะกระจังหน้าของเราเลยเป็น Raptor นะคะ ทรง Raptor เลยนะคะ ของแท้เท่านั้นนะคะสำหรับกระบะ V6 ของเรานะคะ ด้านล่างค่ะทำสีเป็นดำทั้งหมดเลยนะคะ มาดูช่วงล่างกันบ้างค่ะ ล้อแม็กค่ะ KMC นะคะตัวนี้นะคะผลิตขึ้นด้วยล้ออลลอยพิเศษเลยนะคะ สนใจรับข้อเสนอสุดพิเศษนะคะ กับเจ้าหญิง Everest ค่ะ ทักข้อความนี้มาได้เลยค่ะ หรือเบอร์โทรนุ้ยค่ะ 0659353398 ค่ะ เพราะเราคือทีมงานมืออาชีพค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ